การตรวจสอบปลอกกระสุนปืนกว่า 1,800 ปลอกนะครับซึ่งเก็บได้ภายในโรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสพบว่าถูกยิงมาจากอาวุธปืนสงครามชนิดต่างๆมากถึง 8 ชนิด แล้วก็เคยใช้ก่อเหตุคดีต่างๆในจังหวัดนราธิวาสมากถึง 25 คดีด้วยกันนะครับ
ค่ะขณะที่ทหารยังคงปิดล้อมพื้นที่ภูเขาในเขตรอยต่อของ 4 อำเภอนะคะของจังหวัดนราธิวาสอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุที่บุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้องเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทหารพรานนำกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เทือกเขาตะเวในเขตรอยต่อ 4 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสนะคะคืออำเภอเจาะไอร้องระแงะจะแนะและสุขีรินอย่างต่อเนื่องเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุบุกยึดโรงพยาบาลเจาะไอร้อง ในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ได้ปูพรมตรวจค้นพื้นที่ต้องสงสัยหลายจุดในเบื้องต้นสามารถควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ 4 คน โดยผู้ต้องสงสัยก็ยอมรับว่าเคยถูกชักชวนเข้าร่วมรับฟังการบิดเบือนประวัติศาสตร์รัฐปัตตานีแต่ว่าได้ปฏิเสธการเข้าร่วมก่อเหตุรุนแรงทางเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดไปสอบสวนขยายผลนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่ ขณะที่การตรวจสอบปลอกกระสุนปืนกว่า 1,800 ปลอกซึ่งเก็บได้ภายในโรงพยาบาลเจาะไอร้องของเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 10 จังหวัดยะลาพบว่าปลอกกระสุนที่ผู้ก่อเหตุใช้ยิงเข้าใส่ฐานทหารพรานนั้นมาจากอาวุธปืนสงครามชนิดต่างๆถึง 8 ชนิดทั้ง M16 และอาก้า จากการตรวจสอบความเชื่อมโยงการใช้อาวุธนะคะก็พบว่าเคยใช้ก่อเหตุในลักษณะนี้มาแล้วถึง 25 คดีในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บมาแล้วหลายราย โดยหนึ่งในคดีสำคัญก็คือเหตุการณ์บุกยิงนายบุญเลิศจินดาธนนันท์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลร่มไทรเสียชีวิตภายในพื้นที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลร่มไทรอำเภอสุขิรินทร์เมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา ส่วนที่จังหวัดปัตตานีนายสนนึกพรหมเขียวนายอำเภอเมืองนะคะเรียกประชุมฝ่ายความมั่นคงทั้งทหารตำรวจและฝ่ายปกครองเพื่อระดมความคิดเห็นในการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ตัวเมืองปัตตานีหลังจากได้รับรายงานว่าฝ่ายตรงข้ามได้นำรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ประกอบระเบิดแล้วเตรียมเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ซึ่งฝ่ายความมั่นคงได้ปรับแผนโดยให้กำนันผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วยเสริมดูแลความปลอดภัยร่วมกับทหาร โดยติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มและเน้นการตรวจเส้นทางในหมู่บ้านเนื่องจากที่ผ่านมาผู้ก่อเหตุนะคะมักจะใช้ถนนในหมู่บ้านเป็นเส้นทางเข้ามาก่อเหตุในตัวเมืองค่ะ
เมื่อได้จุดมาแล้ว